เด้อ
สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเด้อ
เด้อ มา
เก็บผักก่ามไปดองไปแซ่กินกับป่นนำกัน โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บผักก่ามนำกันนี่ ผักกุ่มผักก่ามนำกัน
เออ มันสิบ่เบิด
เออ มันสิบ่เบิด ได้ห่านลงแล้วก็เก็บเอาเบิดตัวเสียดายเนาะ
งาบักใหญ่
งาบักใหญ่ งาบักใหญ่ งาบักใหญ่ เก็บเอาเบิดเบิด ใจเย็นๆ
กล้วยนั่นมันเดี๋ยวข่อยเก็บนะ ข่อยเก็บไปดอก
เข้าบ้านเจ้า ทำแล้ว
ทำแล้ว
ผมขายหมดแล้ว งัว
ขายเบิดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ขายพับใส่กระเป๋าแล้วติ จังบ่เมื่อยบ่ล่ะ
งัว
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้
เป็นราคาขายหมดเลย เงี้ยนั่นว่าขายเป็นนะ ขายโลด เมื่อย บ่เป็นราคา
เก็บผักก่ามนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เราเป็นราคากลาง
ผักปลอดสาร ผักพื้นบ้าน ผักสมัยโบราณ
กินเป็นบ่เด็กน้อย
กินเป็นบ่น้อพี่น้องทางไกลทางนั่นก็ได้ เด็กน้อยรุ่นนี้จักฮู้จักบ่บุ เก็บดอกไม้มาหยังบัดสิว่าแล้วเนาะ
ดอกอีหยัง
คือดอกอีหยัง ดอกไม้เด้
กินฮอดดอกไม้
ของแซ่บเด้อ
เอากินกับป่นกับนี่นะ กับนี่ก็แซ่บเนาะ แต่กี้ก็บ่ค่อยกินปานใดดอกแต่กี้ ว่าดูดี
สมัยเป็นเด็กน้อยก็บ่ฮู้จักกินปานใด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฒ่าแก่มาฮู้จักกินอยู่ กลับ เอาสิกลับกล้อง เก็บผักกุ่มผักก่ามนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เก็บเอาเต็มสองถุงนี่ก็พอดอก ถุงหนึ่งไปฝากยายเขาอยู่ในเมือง เพิ่นแซ่กินเอง ถุงหนึ่งก็สิแซ่กิน แม่น
แซ่บ่ยาก
เนาะ
เก็บไปให้เราป้อนพร้อมมาดิ
ผู้เฒ่า
มันเป็นนำอันแล้งตัว
ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
มันแล้งบ่ปีนี้